หนึ่งกองที่สอง นะครับ เดี๋ยวเราจะออกนะครับฝากไหม อีกก้าวหนึ่งชิด โอเค มีเสียงนารีของ บริษัทครับ ตามที่ สวยงาม สวมหมวกครับ กล้อง เนตรนารี ในการเข้าค่ายพักแรม ในโอกาสนี้ครับ
นารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่รักทุกคน ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและมีความยินดีที่ได้มาเปิดกองลูกเสือเนตรนารีลูกวันในวันนี้นะคะ กิจกรรมของลูกเสือและเนตรนารีเป็นกิจกรรมที่ดีเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกท่านทรงเล็งเห็นประโยชน์คุณประโยชน์และความ งดงามดีงามของกิจการลูกเสือท่านถึงได้นำมาใช้ในประเทศไทยแล้วก็ดำเนินกิจกรรมมาเป็นร้อยๆปีแล้วที่ผ่านมานี้นะคะกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้ลูกเสือและเนตรนารีชั้นม หนึ่ง ซึ่งจะเป็นลูกเสือชั้นแรกที่จะต่อยอดไปยังลูกเสือระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและสามให้ลูกเสือเนตรนารี เก็บกิจกรรมจดจำกิจกรรมของทุกของวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผลของการกระทำกิจกรรมคุณประโยชน์นำไปปรับประยุกต์ใช้เพราะว่ากิจกรรมลูกเสือและเนตรนารีมุ่งเน้นในเรื่องวินัยระเบียบวินัยแล้วก็ระบบหมู่ ลูกเสือเนตรนารีจะเห็นได้ว่า ประเทศชาติใดที่มีระเบียบวินัยจะมีความเจริญนะคะเพราะฉะนั้นสังคมไทยประเทศไทยเราต้องการคนที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นกิจงานลูกเสือนี่แหละที่มันเป็นกิจกรรมที่มุ่งมุ่งเน้นให้กับลูกเสือและเนตรนารีในการนำระเบียบวินัยระบบหมู่ความรักสามัคคีในหมู่คณะและองค์กรให้นำนำปรับประยุกต์ใช้นะคะหวังว่า กิจกรรมลูกเสือและเนตรนารีของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้นะคะนักเรียนลูกเสือและเนตรนารีจะนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีให้ประเทศชาติสังคมของเรามีความเจริญนะคะมีความงดงามอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะขอให้กิจกรรมกิจกรรมลูกเสือและเนตรนารีในวันนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ให้ลูกเสือและเนตรนารีทุกคน save ตัวเองด้วยนะคะให้มีความปลอดภัยวันนี้นะคะข้าพเจ้าขอเปิดกองลูกเสือและเนตรนารีชั้นมัธยมศึกษาที่หนึ่งณบัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขั้นตอนต่อไป จะเป็นพิธีการ ลอดซุ้มลูกเสือ
ลุกเร็วๆนะคะ ในแต่ละชั่วโมง มันเล็ก แล้วหนูจะต้องขึ้นถนน ถ้าเดิน
คุณครูเซ็นใบให้นักเรียนด้วยครับมันจะมีใบเช็คจุด ถึงแล้วจุดแรก ป้ายขึ้นสะพานลอย เดินกันดีๆครับ อ่าใครจะเป็นลมแจ้งนะครับ ใครไม่สบายไม่ไหวแจ้ง อ่ารายงานตัวครับ อ่าสมาชิกครบไหม อ่าเนตรนารีอ่ะขยับมา อ่าระวังรอด ด้วย
หันหลังหันหลังหันหลังเข้าหากัน อย่างนี้ ลุกกันสิบวิ
เราจะหยุดแค่ตรงนั้นเลยนะครับคุณพี่ครับนั่งรอสบายก่อนพักก่อน
ครบยัง ครบแล้ว สองสามสี่ห้าเจ็ด
พอดีสิบวิแล้ว
แล้วลูก
พอแล้วสิบวิแล้ว
ทำให้เพื่อนดูเดี๋ยวครูให้ดูเอง เร็วอีกสองวิเร็วเร็วลูกเร็วเร็วลูก
สิบวิแล้ว
ตอนนี้เพื่อนมาครบหมดแล้วนะคะ
อาฟัง
คนแร กว่ายังไงไม่รู้แต่คนสุดท้ายได้แบบนี้นะ เดี๋ยวครูจะให้เพื่อน ให้มีเวลาให้เพื่อนทายหนึ่งนาทีนะ ไม่ใช่แมวไม่ใช่ เสืออะไรเสืออะไร เสือดาวโอเค
ตรวจสอบสมาชิกมีใครจะเป็นลมไหม ไม่ไหวไม่สบายเป็นลมแดดแจ้ง อ้าวเสร็จแล้วนั่งเสร็จแล้วนั่งเสร็จแล้วนั่ง อ่าเสร็จแล้วนั่ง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  อ่ากลุ่มไหนเสร็จนั่ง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 อ่า พยายามเดินไว้ อ่ะจัดแถวให้เรียบร้อยโอเค ขอบคุณนะครับ อ่ะตรงเรียบซ้ายไปเลย ซุ้มประตูวัดจะอยู่ฝั่งซ้ายมือโอเคเนาะ เออไม่ต้องแยกไหนครับเดินเลียบซ้ายไปเรื่อยวัดจะอยู่ฝั่งซ้าย ครึ่งทางไง อ่าเดินชิดซ้ายขอบถนนไว้
ดังนั้นนักเรียนลูกในสามหมู่นี้ เราจะต้องมีภารกิจที่อาจจะต้องแบบแข่งกันนิดนึงนะครับลูกให้แต่ละหมู่เดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนจะต้องนั่งแยกกันเป็นหมู่เลยนะ แยกกันเป็นหมู่ไว้ แต่ละหมู่จะต้องส่งตัวแทนนะครับส่งตัวแทนหนึ่งคนเข้าไปสู่ในห้องหุ่น แล้วนักเรียนไปดูไปสังเกตซิว่าหุ่นที่เรียนไปเจอนั้นน่ะ มีลักษณะแบบไหนเป็นยังไงบ้างไปดูทุกอย่างเลยลูกทุกทุกส่วนเลยของหุ่นพอพอนักเรียนเข้าไปดูเสร็จแล้วปุ๊บให้กลับมาเล่าให้สมาชิกในหมู่ของเราทั้งสามหมู่ได้ฟัง จากนั้นเดี๋ยวคุณครูนุ่นจะแจกกระดาษให้แล้วนักเรียนเขียนลูกว่านักเรียนไปเจออะไรมาบ้าง ที่เรียนเข้าไปไปสังเกตไปเห็นอะไรมาบ้างแล้วเขียนหมู่ไหนที่ เห็นเยอะเขียนเยอะแล้วไปเห็นแล้วเล่าให้เพื่อนๆ ฟังได้เยอะหมู่นั้นก็จะเป็นผู้ชนะส่วนหมู่ไหนที่ได้น้อยก็ต้องถูกลงโทษแต่สิ่งที่เรียนไปเห็นจะต้องถูกต้องด้วยนะ
มีเมนูไข่เจียวกะเพรา อ่ารับไปเลยข้าวกล่องพร้อมน้ำนะครับ ขยะทิ้งในถุงดำนะ ไปไปไป ตรงตรง อ่าช่วยเก็บขยะขอบคุณแม่ เอออ้าวช่วยกันช่วยกันขอบคุณครับ เอออันไหนอยู่นอกถังก็เอาใส่ถุงดำได้จะได้ไว เออโซนถังขยะนั่นนะเยอะเลย อ่ายกขึ้นเลยยกขึ้นเลย อ่าขอบคุณมาก ดูแลลูกหมูด้วย อ่าเดินเรียบไปเลยครับ เออจะได้ไม่อันตราย อ่าเดี๋ยวข้ามสะพานไปแล้ว เดินตรงไปเรื่อยที่ประตูสุวรรณสอนนะครับเขาเปิดประตูรอรับแล้ว อ่าไปนำขึ้นสะพานลอยเลย อ่าไหวกันไหม อ่าไปพักแล้วก็รวมที่โดมเลย
นัดหมายนะครับ เวลาปกติเปิดปิดกองอ่ะ ปีนี้เป็นสักปีหนึ่งถ้าปิดเสร็จเราจะยกกอง ขอตัวแทนลูกเสือธงชาติต้อง ลิง ระเบียบพัก ตัวแทนธงชาติเชิญครับ สวัสดีครับ ผูกเชือกเสร็จก็ลงมาครับแล้วกลับมา อ๋อต้อง วันนี้ ลุก ไม่มีน้องเอียงนะครับอ่าครับตัว
ยาวเลย
ไม่เอา
อ่ะ
อ่าพอ
ผู้ชายรวบ
ผูกเลย
รวบแล้วผูกเลย
ผูกเลย มือ ผูกได้ไหม โอเค พอครับ
อ่าขออนุญาต
กลับมา
อ่าเข้าที่
เพื่อนถึงที่แล้วเอาลง ตัวแทนนำสวดมนต์พอหมด สวมหมด ขอเชิญท่านผู้อำนวยการค่ายนะครับท่านรองจิรพรพันทองกรุณาให้โอกาสให้โอวาทแก่ลูกเสือเนตรนารีสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีลูกเสือเนตรนารีชั้นมัธยมศึกษาปีหนึ่งที่รักทุกคน เป็นยังไงบ้าง ยังสดชื่นอยู่ใช่ไหมคะ ไม่อ๋อ ได้รับรายงานจากผู้กำกับทุกท่านว่าไม่มีลูกเสือและเนตรนารีชั้นม หนึ่ง คนใดไม่ผ่านการอยู่ค่ายพักแรมในครั้งนี้นะคะ สรุปว่าผ่านทุกคนนะคะ แล้วก็ทุกคนยังรู้สึกว่ามีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า วันนี้นะคะกิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งได้สำเร็จลุล่วงไปแล้วตามวัตถุประสงค์ที่ท่านผู้กำกับได้รายงานนะคะขอให้ลูกเสือและเนตรนารีทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ การอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้สิ้นสุดลงณบัดนี้แล้วขอปิดการอยู่ค่ายพักแรมณบัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ